วันนี้ผมเภสัชรักบี้ครับวันนี้ผมก็ จะมาประดิษฐ์อุปกรณ์นะครับสำหรับการใส่หน้ากากนะครับทำให้ แนบกับใบหน้าแล้วก็ไม่ทำให้เจ็บหูนะครับเมื่อเวลาเราต้องใส่หน้ากากอนามัยนานๆนะครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 นะครับการใส่หน้ากากอนามัยนะครับก็ควรจะใส่ให้ แนบกับสรีระให้มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือหน้ากากอนามัยทั่วไปนะครับที่เราใช้ นะครับทุกวันนะครับเมื่อเวลาที่เราออกไปข้างนอกหรือไปทำงานนะครับ การใส่นะครับก็จะนำ การใส่หน้ากากอนามัยถูกวิธีนะครับก็ให้ใส่ด้านที่เป็นสีออกด้านนอกนะครับแล้วก็สังเกตว่าแถบเหล็กครับจะอยู่ด้านบนอย่างนี้นะครับการใส่นะครับก็จะใส่อย่างนี้ แล้วก็บีบรูจมูกครับอันนี้คือใส่แบบปกตินะครับอันนี้ผมเองนะครับมีเป็นคนมี ดั้งนะครับก็จะใส่แล้วก็รับสังเกตนะฮะตรงนี้ก็จะมีช่องว่างนะครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ครับ เมื่อเราใส่นานๆปุ๊บเนี่ยตัวของยางตรงนี้ก็จะรัดหูครับทำให้รู้สึกเจ็บหูนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องว่างครับทำให้ว่าเมื่อเวลาที่เราไปที่มีคนปริมาณสูงอย่างเช่นรถไฟฟ้าหรือว่าห้างสรรพสินค้าหรือว่าไปที่ต่างๆที่ทำงานนะก็จะทำให้ อากาศสามารถเข้าได้ครับซึ่งก็ทำให้เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดนะครับผม ครับวันนี้ผมก็ จะมีอุปกรณ์ เป็นรูปแบบนี้ครับอันนี้คือผมได้ทำการพับไปแล้วนะครับตัวอย่างครับแต่ผมจะสอนวิธีการพับเพื่อนๆนะครับ ว่าไอ้ตัวนี้แหละจะทำให้เราใส่หน้ากากได้ดีขึ้น อันนี้ผมก็ได้ทำการทดลองสวมใส่นะครับไอ้ตัวที่ผมที่จะบอกว่าจะพาเพื่อนๆไปนะครับเนี่ยฮะรูปแบบก็จะเป็นลักษณะตามนี้ครับผม ก็หลังจากผมได้ทำการสวมใส่อุปกรณ์ที่ได้ทำการประดิษฐ์นะครับก็เนี่ยฮะจะสังเกตนะฮะบริเวณโหนกแก้ม บริเวณโหนกแก้มแล้วก็บริเวณดั้งนะฮะ ก็ไม่มีรูครับก็คือจะแนบสนิทกับใบหน้าพอดีนะครับดูด้านข้างครับผม เห็นไหมฮะก็จะตึงพอดีครับจะไม่มีรูรั่วครับของอากาศจะแนบสนิทใบหน้าครับทั้งสองฝั่ง แล้วก็ที่สำคัญครับถัดมาปุ๊บไอ้ยางตรงที่เคยที่เราใส่เวลาล้างที่ใบหูครับผมก็จะ กลายว่าจะมาติดอุปกรณ์ตัวนี้แทนครับเมื่อเวลาสวมใส่นานๆปุ๊บเนี่ยก็จะไม่เกิดอาการคือเจ็บที่ใบหูนะครับตัวเนี้ย คราวนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับให้ทำการประดิษฐ์อุปกรณ์นะครับสำหรับใช้ที่ผมใส่ครับเพื่อให้ใส่หน้ากากอนามัยได้ไม่เจ็บที่ใบหูแล้วก็ที่สำคัญคือใส่หน้ากากได้สนิทกับใบหน้านะครับอุปกรณ์ก็จะมีกระดาษ A4 1 แผ่นนะครับกระดาษ A4 1 แผ่นเนี่ยจะสามารถทำได้ทั้งหมด2อันนะครับก็แบ่งครึ่งนะครับอันแรกก็ต้องแบ่งครึ่งกระดาษ A4 ก่อนนะครับครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราต้องทำอะไร เราก็มาพับครับพับครึ่งหนึ่ง อย่างนี้นะครับ พับอย่างนี้ครึ่งหนึ่งแล้วอย่างนั้นเราทำการคลี่ออกครับ ก่อนก็จะมีกระดาษ A4 1 แผ่นนะครับ ก็จะทำการ1แผ่นก็จะได้ อุปกรณ์สำหรับการใส่หรือประดิษฐ์อุปกรณ์ที่ผมจะทำเนี่ยได้2อันนะครับผมก็จะให้เพื่อนอีกอันหนึ่งด้วยแล้วก็ให้ของตัวเองนะครับผมก็ทำการแบ่งครึ่งครับ ครับผม คราวนี้เราจะทำอะไรต่อครับพอได้กระดาษนี้ปุ๊บเราก็มาพับครึ่งครับ อันนี้พักไว้ก่อนนะครับ พับครึ่งครับ ครับผม พอแบ่งครึ่งได้แล้วเสร็จปุ๊บเราก็ ทำการ คลี่ออกครับคลี่กระดาษออกแล้วก็ทำการพับครึ่ง ของครึ่งอีกทีนึงครับ โดยใส่เส้นแนวที่เราใช้การพับครึ่งครั้งแรกนะครับ ก็จะได้รูปแบบนี้นะครับได้รูปแบบนี้ ครับผม เราก็มาพับ หัวและท้ายครับเป็นเหมือนเราพับจรวดนะครับสมัยเด็กๆกัน เสร็จด้านนึงนะครับก็ทำอีกด้านหนึ่ง ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะครับ ได้อย่างนั้นทำอะไรครับ กลับด้านครับ พลิกด้านนะฮะมาอีกด้านหนึ่ง พับลงมาครับ อย่างนี้ครับเห็นไหมฮะพับลงมา ด้านนี้ก็พับด้านที่สองด้านล่างก็พับเหมือนกันครับพับลงมาเหมือนกัน ครับผมก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้น เราก็จะพับแบบนี้อีกครั้งนะครับพับรูปแบบหัวจรวดเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง แต่เป็นด้านหลังนะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน แบบนี้นะครับแล้วก็ พับด้านข้างตรงนี้ครับเข้ามาครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่สำหรับเกี่ยว ตรงที่เป็น ตรงเชือกของ หน้ากากอนามัยครับ ส่วนตัวนี้ก็ จะอยู่ด้านหลังของท้ายทอยของเราครับ เนี่ยฮะก็จะได้แล้วเสร็จแล้วครับอุปกรณ์